พิษของสารเคมีแต่ละตัวขึ้นอยู่กับคุณสมบัติของสารเคมีนั้น ตัวอย่างเช่น พิษจากสารโลหะ เช่นตะกั่ว อาจจะทำให้เกิดภาวะโลหิตจาง มีภาวะระบบประสาทเสียไป เช่น อาจจะทำให้เกิดข้อมือตก อาจจะมีผลกระทบทำให้เกิดภาวะชักหรือหมดสติได้ หรืออาจจะทำให้เกิดการปวดท้องอย่างแรง สารเคมีตัวอื่น อย่างเช่นสารตัวทำละลาย อาจจะมีผลกระทบต่อระบบประสาททำให้เกิดมีอาการมึนงง ซึม หรือบางครั้งถ้ารุนแรงมากก็ทำให้หมดสติหรือตายได้ นอกจากจะมีผลต่อภาวะระบบประสาทแล้ว สารทำละลายยังมีผลต่อตับ อาจจะทำให้เกิดภาวะ ตับอักเสบ หรือตับไม่ทำงานตามปกติ อาจจะมีผลต่อไต หรือถ้าเกิดผลกระทบที่ผิวหนังก็อาจจะทำให้เกิดภาวะผิวหนังอักเสบ สำหรับพวกสารเคมีที่เป็นพวกฝุ่นต่างๆ พวกฝุ่นเหล่านี้เมื่อหายใจเข้าไปแล้วอาจจะเข้าไปอยู่ที่ปอด แล้วก็ไปทำอันตรายต่อเนื้อปอดทำให้เกิดภาวะปอดอักเสบ เช่นโรคปอดจากฝุ่นหิน โรคปอดอักเสบจากแร่ใยหินเป็นต้น บางครั้งถ้าเราหายใจพวกฝุ่นเหล่านี้เข้าไปมากๆ ก็จะทำให้เกิดเป็นโรคมะเร็งของปอดได้